ามช่องของผม ผมจะทำเกมโปเกมอนให้ดู
สวัสดีสวัสดี
เนี่ย วันนี้ผมก็โหลดมาแล้วเนี่ย ผมว่าจะทำเลย
<laughs> เกมจี ที เอ
ผมมาเล่นเกมให้ผ่านก่อนดีกว่า
San
แล้วค่อยไปทำ
นี่ ซี เจ ครับ
กราฟเขาเรียกว่ากราฟ
มันกำลังบินกลับไปงานศพแม่มัน
เอเอสเอส เยี่ยวครับ
ที่ International Airport คือสนามบินนานาชาติ
ไม่รู้ว่าทำโปเกมอนแล้วจะมีคนดูหรือเปล่า พอดีเพื่อนเพื่อนบอกมาว่ามาว่าไปสยามแล้ว
เดินเดินเดินเด็ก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 อ่าเรียกแท็กซี่ข้างหน้าหน้าสนามบินครับ ครับ จะกลับบ้าน อ๋อ อ้าว เจอ policeman
ผมก็ไม่รู้นะว่าสยามแม่งตรงไหน
policeman ก็
ต้องหาพิกัดพิเกิดก่อน
ถ้าไม่อยากถูกยิง ให้ลงมาเดี๋ยวนี้
โหลดมาแล้วยังไม่เล่นเลย
เอามือขึ้นหัวด้วย ค่อยๆเดินค่อยๆถอยหลังมา
เอาเกมนี้ให้ผ่านก่อนแล้วกันค่อยไปเล่น
เออ ค้นที่จ่า จ่าค้นมันสิ มันมีอะไรหรือเปล่า แป๊บหนึ่งนะ เอาปืนจ่อมาด้วยเหรอเผื่อมันสู้ เอามือไฟหลัง อืม คนคนอ้าว ผมเจอตัง ไอ้เหี้ย มึงนี่ขี้โกงจริงเลย
หรือว่าจะเล่นพีบีดี
ตำรวจแม่งขี้โกงว่ะ กูเห็นมันถือตังค์ตั้งนานแล้ว
อ๋อเอาให้มันจบไป
เอาล็อกล็อกกุญแจมือด้วย โห รับสารภาพ หน้าอย่างแกนะ จะเอาตังค์มาจากไหนเยอะแยะ ฮะ เอามาจากไหน ไปปล้นที่ไหนมาฮะ What the fuck เชี่ยเลยวะเนี่ย
เพิ่มเลือดเพิ่มเลือดทุกที
กูจะเอาตังค์มาช่วยงานศพแม่กู ตังค์เนี่ยกูจะไปซื้อพวงหรีด
โหโทษทีเมื่อกี้เล่นนานเมาส์ไม่เห็น
มึงบ้าหรือเปล่า โอ้อะไรวะ กูเพิ่งมาแท้ๆ เมืองเลยเถื่อนเถื่อน หาเอ้ย เฮ้ยแล้ว แล้วตังค์ที่ได้อะเราจะเอาไปแบ่งที่ไหนดีวะ ไปร้านไหนดีร้านอาหารอะ
โอ้ตาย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 
เฮ้ย เดี๋ยวค่อยคิดไว้เรื่องนั้นนะ เคลียร์คดีก่อนเนี่ยฮะ ไปไปไป นี่มันก็ไป ปั๊บ ทีนี้
How you been, Carl? How's your wonderful family?
อ่า
I'm here to bury my moms. You know that.
โอ้โห
เออ
ยอด
Yeah, I guess I do.
โอเคโอเค yes sir yes sir
ภาคนี้คนเยอะชิบ หาย
So what else you got shaking, Carl?
เอือเอือเอือ
Nothing.
อ๋อ
นี่ไงนี่ไงนี่
I live in Liberty City
ไง
เออ
now.
กดเลยดิ
I'm clean.
yes sir yes sir
กดดีนะ
โอเค โอเค
Legit.
ทำหน้ากดทำไม
อ่า ฮะ
Nah, you ain't never been clean, Carl.
โอเค มัน พูดว่าเหี้ยอะไรวะ
Well, what do we got here?
ได้ยินหรือเปล่าเมื่อกี้เพื่อนเรียกผม
This is a weapon, Officer Pulaski, that was used to gun down a
ถามผม ก็ได้นะถามผม
อ๋อพอฟัง
police officer not
เผื่อว่าแพ้
ไม่รู้เรื่อง
ศพตัวเองหรือเปล่า
รู้รู้แค่ว่ามันโดนเอามาส่งตรงนี้นะครับเอส
ผมผมไม่เก่งนะผมพูดเป็นงั้นแหละ
ซีเจ นี่มันก็ แป๊บหนึ่งนะ
พอดี
มา มาพบกันต่อ เมื่อกี้ออกไปปิดคลิป นี่เราก็จะปั่นจักรยานไปที่ ซี เจ บ้านเกิดของเรา นะ คุณอาจจะงงว่า ซี เจ คือตรงไหน กดดูแมป ซูมออกครับ นี่ครับ ตรงนี้คือ ซี เจ นี่คือบ้านเราที่เราต้องไป คือ ไอ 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 ซี เจ เนี่ย มันก็ไม่อยากกลับบ้านหรอก พอดี มันไม่ถูกกับพี่มัน พี่มันก็คือ บิ๊กสโมกมั้ง ถ้าจำไม่ผิด แต่ว่า ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ ซี เจ ครับที่ว่าที่ไม่ถูกกับพี่อ่ะคือพี่มันอ่ะไม่ชอบไอ้ ซี เจ เพราะไอ้ ซี เจ อ่ะเป็นคนเป็นต้นเหตุที่ทำให้พี่สาวกับน้องสาวมันตาย อ่า พี่เลยไม่ค่อยชอบ แต่ ซี เจ แม่ยังไงก็ต้องทำยังไงต้องไปอยู่บ้านพี่เพราะตัวเองโดนตำรวจเอาตังค์ไปหมดตัวแล้วเลยต้องไปช่วยพี่ทำงานเล็กๆน้อยๆก็คือแบบ เอ่อปล้นชิงทรัพย์อะไรเงี้ย ที่จริงอ่ะผมเข้ามาเนี่ยฮะมันจะมีปืนอยู่ให้เก็บแต่เก็บไปได้แล้วมั้งผมไม่รู้ว่าผมโหลดอันนี้มา มัน
At least it was before I fucked everything up.
มันโดดขึ้นหลังคาไม่ได้เว้ยไม่เชื่อดูนะไม่เชื่อนะมันโดดมันโดดหลังคาแล้วไม่รู้เป็นไรมันตายตลอดเลยเนี่ยเห็นนะเนี่ยเห็นปะคุณคุณอาจจะเห็นปืนเห็นปะอ่าอ่ามันโดดไม่ได้มันโดดแล้วมันตายผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันผมโหลดมาอ่ามันโดดโดดไงวะอ่าอาจจะเห็นว่ามันโดดง่ายๆนะมันไม่ได้ง่ายนะคือโดดๆอยู่ตายอ่ะอายจังนะเอาได้เว้ยได้ได้ก็เก็บสิยากอะไรมีตรงนี้อีกครับเดี๋ยวค่อยไปทำภารกิจเอาปืนก่อนเรามาเล่นคราวนี้เราจะไม่กดสูตรเลยนะกดสูตรเดี๋ยวมันไม่ผ่านมีตรงไหนวะข้างล่างมั้งเป็นเกาะเป็นของสำคัญสำคัญใช้ survival หล่นตายเนี่ยตรงไหนวะโอ้โหมียูซี่กันได้หรือยังยูซี่โยโยโยตรงนู้นนะมั้งเกาะเนี่ยข้างหน้าผมเนี่ยอยู่ใต้สะพานอะแบบวันนี้มาแบบใส่ซื้อบริสุทธิ์สูตรเสิร์ชไม่เอาครับเดี๋ยวเราไม่ผ่านนี่เป็นไงเจอแล้วไหนเกาะมึงวะกูเห็นมึงใส่แค่เสื้อกล้ามเลยนะมึงมีเกาะฮะบ้าบอป่ะเอาวิ่งวิ่งคนดูรออยู่เอิมเล่นอะไรวะเนี่ยไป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 ผมเข้าบ้านแล้วจีเหรอยังโอเคโอเคไกโอ้บ้านไม่สะอาดว่ะตกใจครับตกใจไปนี่สวีทขายนี่คือแก๊งพักพวกที่จะต้องตอนนี้คือภารกิจปั่นจักรยาน Hello we go คือเนี่ยเล่นบางคนอาจจะปั่นแล้วโดนไล่ล่าใช่ป่ะเดี๋ยวผม ถ้าเกิดผมจำไม่ผิดมันจะมีสูตรให้เราแอบอยู่มั้ง ตรงไหนไม่รู้ว่าจำไม่ได้ นี่เห็นปะเห็นข้างหลังผมปะ มันไล่ล่าผมมา เห็นปะ ผมก็ลงยิงเลยผมผมไม่รอให้มันมาโอ้ยโอ้ย แล้วผมก็จะได้ปืนมาใช้ฟรีๆ มันติดดาวด้วย เฮ้ยไกด์ เฮ้ยไกด์ ฮะผ่านแล้วนี่ก็คือลองเดียว โอ้ยเหี้ยเฮ้ย อะไรวะ กูมาผิดทางบอกว่าเนี่ยไอ้ห่า ผิดเลยแหละ โอ้ย what the fuck ที่จริงอ่ะ มันจะมีสูตรนะทำร้ายตำรวจโดยไม่ให้ดาวขึ้นอ่ะ เดี๋ยวค่อยบอกทีหลัง ไปเพื่อนไปไปไปโอเคไกด์ ตามกูมา come on อ้าวขึ้นดิ get on the bike ไปโดยจักรยานใช่หรือเปล่า เอ้ย get on the bike กูรู้แล้วกูชนเฉยๆเหรอ ขับจักรยานไม่เก่ง โอ้ยเฮียไม่เล่นนานหน่อยค่ะ หลอนไปแล้ว จ้า บางทีคนอาจจะได้ยินเพลงครับ ก็คือผมผมเปิดไว้แหละ คือเนี่ย เราปั่นจักรยานผ่านด่านใช่ป่ะ มันจะทำให้ skill จักรยานปั่นจักรยานเราเพิ่มขึ้น โอเคกาย คือเนี่ยผมลืมไปแล้วเนี่ยว่ามันมีสเปรย์ตรงไหนพ่นบ้างเนี่ย ไปเลยตรงไปเลยตรงไปเลย เราไม่อยากคุยกับแก๊งแก๊งม่วง จริงอ่ะมันมีทางให้เข้านะเราเข้าทางนี้หรือเปล่า ทางนี้จะได้ไม่หลงนะ วิ่งเพื่อสวยเฮ้ย โอ้
I got with them motherfuckers, though. Showed them niggas who's gangster. Ryder, nigga.
โอเค ไป save มันบอกว่า นี่คือบ้านของเรา อ่า mission ผ่าน เข้าบ้านช่วย save save เพื่ออะไร save เพื่อมาให้ให้มันมืด ไป save เพื่อให้มันมืด มืดแล้ว พอ save เช้าปั๊บ พอเช้าใช่ปะ ปืนก็จะเกิด เราก็ไปเก็บปืนกัน เออ โดด โดดยากใช่ปะ เฮ้ย what the fuck ฟัดไม่เอาชิป เดี๋ยว เดี๋ยวใครรับเนาะ เอาปืนก่อน โอ้ นั่น ไปกดแท็บซะงั้น กู เออ สายหลุด สายหลุด ไอ้เหี้ย เป็นไรวะ เป็นเงี้ย เดี๋ยวค่อยมาเอาปืนที่หลังก็ได้
ให้เธอหลับฝันดี ให้เพลงนี้แทนเสียงฉันแล้วก็บอกเธอหลับฝันดี ไม่รู้ต้องยกอะไรอีกมาเป็นตัวแทนของฉันดี ถึงแม้ว่าฉันจะอยู่ไกลแต่มันเป็นตัวแทนที่ฉันมี
โอเค โอเคไก่ เราก็มาตรงนี้เลยนะฮะ ปั๊บ คือผมปรับไว้ว่าตอนคุยเราจะไม่ได้ยิน นี่คือบิ๊กสโมกนะฮะ โอเค โอเค เราจะไปค้าไม้เถื่อนหรือว่าอะไรเนี่ย ไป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  อ๋อ มันให้ไปไหนวะ ผมก็ออกไปส่งเดทเหรอ รถมันแรง เบรกแม่งดีจัด นี่จอดที่ทางเดินด้วยยัดเข้ แป๊บนะ ผม setting ก่อน ไม่ต้องเล่นอย่างนี้ มันบอกให้ไปที่ มันบอกให้ walk walk ไปที่จุดที่เหลือง อันนี้ อ่า เข้าไป barber ตัดผม Hello intro marker get to you cut แค่ครับ เอาทรงเรือ เรามีตังค์อยู่สามร้อย ไอ้เหี้ยกูยังไม่ทันตัดเลย กดผิด อ่า ทรงนี้เป็นไง เป็นบ้าอะไรล่ะ กูยังไม่ทันตัดผมเลย ใช้เวลาครึ่งชั่วโมงไหมเนี่ย เออ ผมรอคุณอยู่นะที่มาตัดผมอะ มันให้กดเหรอวะ เอ้ย กดผิดอะ กดเหรอวะ เก็บเปล่าวะ ไอ้เหี้ยเอ้ย มันดูตัวอย่างไงวะ ผมลืมไปแล้วว่ะ
ที่ฉันยังอยู่และวนอยู่ที่เดิ
วีป่ะ สเปซบาร์ป่ะ
เธอเป็นอย่างไร
โอ้เชียดไม่เปลี่ยนอะไรเลย
เพลงที่เคยฟังยังจำได้ฉันไม่ลืม
เฮ้ย เปลี่ยนนี่ว่ะ ตรงนี้ไม่เอา เอ้ย ไม่เอา ไม่เอา อาร์เบิร์น เออ เดดล็อก ไอ้นี่กูชอบ ไปเลย โอเค โห ตังค์แม่งเหลือ ตังค์เหลือร้อยเดียว enter เลย ไปฮะ โห ตรงนี้ เดี๋ยวเราไปกินพิซซ่ากันฮะ เรากินพิซซ่ากันฮะ โอเค โอ้ ทรงผมนายแม่งโคตรเท่เลย จริงๆ นี่ชมจากใจเลยนะ ไป ไป เดี๋ยวเห็นร้านพิซซ่าไหม เห็นพิซซ่าไหมฮะ เดี๋ยวเข้าไปกินไป น่ะ เห็นไหมฮะ เข้าไปกิน โอเค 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 พิซซ่าคอมพานี <laughs> When you eat again energy enter the pizza shop buy some food ซื้ออาหารบางอย่าง ไป โอ้ ล็อกรถกูด้วย ผมขอโทษนะครับคุณตำรวจ
หลับฝันดีไม่รู้ต้องยกอะไรอีก
ว้าว คนเยอะแยะเลย ฟักปืน ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้
ไกลแต่มันเป็นตัวแทนที่ฉันมี
เออ กินอะไรดี มีตังค์อยู่ร้อยเดียวกินอะไรได้บ้าง อันนี้ก็ได้วะ กูกดผิดที่จริงต้องกด spacebar นะเว้ย เออ กูกิน กูกินเนี้ย เออ กินได้หมดแหละ กูหิว
อาจจะมีใครที่บอกฝันดีเธออยู่มากมายและฉันอาจไม่ใช่คนที่เธอฝันถึงตอนบั้นปลายไม่มีเธออยู่ข้างกายฉันมักคิดถึงตอนข้างกันกับเรื่องราวนับร้อยแปดที่เราสองคนได้สร้างมา เธอลองหลับตานึกว่าทุกอย่างคือตัวแทนฉันอย่าคิดว่า
โอ้ย กองใหญ่ เหยียดเค ชุดใหญ่ กินอีก พอ อ่า เอ็ม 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 เงสโมก มาทำอะไรวะเนี่ย ตุ๊กเต๊กตุ๊กเต๊ก โอ้ยเหี้ย พกปืนมาด้วยฮะ หยุดนี่คือการปล้น แม่งแน่นอนวะ อะไรวะเนี่ย
ฉันฝากเพลงเพลงนี้ช่วยบอก
เออ เดี๋ยวกูเข้าไปเอาถังแก๊สดีกว่าสัตว์ ไหนบอกแค่มากินไง ก็กินอย่างเดียวไม่ใช่เหรอ โอ้ย อุ้ยมันยิง ไอ้เหี้ย เอาปิด บ่อยขึ้นรถนะเว้ย ขึ้นรถเลย ขึ้นรถ ไปไปไป เดี๋ยวคราวหน้าคุณจะมาแก้แค้น เฮ้ย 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 มันบอกว่าให้ขับรถไป ไปบ้าน อุ้ย ไอ้ ไอ้คนขายแม่งเปรี้ยวดีว่ะ ไม่รู้ มึงไม่รู้จักกันแล้วว่ากูเป็นใคร ใช่ไหม คุณผู้ชม เดี๋ยวคุณดูนะ เดี๋ยวผม กลับมาฆ่ามันแน่ โอ้ยเหี้ยเลย กูว่าแล้วแม่งต้องเลย ฮะ
เธอรู้เธอเป็นอย่างไรตั้งแต่วันนั้นที่เลิกกันไป โลกใบเก่า ที่ฉันยังอยู่และวนอยู่ที่เดิ
<laughs> ผ่านไปอีก mission หนึ่งนะฮะ
เธอเป็นอย่างไร
อ่า โอเค
Later, homie.
เลเด็กโห แยก แยกแยกเข้าบ้าน
ที่เคยคุยเพลงที่เคยฟัง
save ก่อน save ก่อน
ได้ฉันไม่ลืม
อ่า โอเค เช้าแล้ว ไปเอาปืนได้ เดี๋ยวผมไปหาตังค์ก่อน คุณเชื่อไหมว่ากะหรี่ตังค์เยอะนะ เอ้าเฮียภาคนี้ไม่ไม่มีตังค์เลย อะไรวะ เฮ้ย มันไปได้ไงวะ เฮ้ย ภาคนี้กะหรี่ไม่มีตังค์ใช่เหรอวะ ไม่ต้องกลัวครับคนที่นี่คือถิ่นเราไม่มีใครมาทำอะไรหรอก เออ เกาะมันต้องเอามา เนี่ยเนี่ยเนี่ยผมจำได้นะว่ากะหรี่เนี่ยมันมีตังค์เยอะ โอ้ยนี่ไงตังค์ โอ้ยสี่ร้อยเก้าสิบเช็ดเค ตังค์เยอะจริงๆ Checking up เอ้ยโย่ มาช้าจังวะ โอเคพอดีนอนตื่นสายน่ะ เออ วันนี้จะทำอะไรอีกล่ะไอ้ เห็นเห็นแก๊งแก๊งสีม่วงหรือเปล่าสเปรย์ต้องไปพ่นทับมันเว้ยเหมือนหมา โอเคครับ Get Sweet Care รสรสหวาน <laughs> อ๋อ ตรงนี้ใช่ไหม โอ้ คุณทำอะไรเนี่ย เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู คุณเชื่อไหมสสเปรย์สูตรมันมันมีวันจำกัดนะแต่สเปรย์เนี้ย มันจะพ่นเท่าไหร่ก็ได้นะเว้ย เออ หรือมี แอล เอ็ม บี ไอ้แก๊ง แอล เอ็ม บี เนี่ยมันสว่างจริงไง แกต้องไปพ่นให้หมดนะ ผมเคยเล่นนะผมผมลากตำรวจมาต่อยในซอกเลยโคตรฮาเป็นสิบนายดาวไม่ขึ้นเลยนะเว้ย อ๋ออย่าให้มันรู้ตัวว่าเรามา เราต้องกลับไปที่รถของเราได้แล้ว มึงก็ไม่ขับมารับกูนะไอ้บ้าเอ้ย ไปดีกว่าตรงนี้ไม่ค่อยปลอดภัยสำหรับเราเว้ย โอ้ โอ้ อ๋อ อ๋อ วาย <laughs> เอ้ย ตำรวจมันไล่ล่าใครวะ คงไม่ใช่เราใช่ไหม นี่อย่างสวย เอ้ามึงทิ้งก็ตรงนี้เหรอ บ้าบอไปแล้ว เออไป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 เดี๋ยวเดี๋ยวโดนแก๊งมันไล่ล่าว่ะ โอ้โห ทำไงดีวะ ไม่สนใจแล้วทำไงดีโอ้ โอ้โห กูไม่รู้อะกูมายิง เร็วๆดิ เร็วๆดิ ไปไหนไปไหนไปไหน พยายามอย่าใช้
ที่ฉันยังอยู่และวนอยู่ที่เดิม เธอเป็นอย่างไร
พยายามอย่าใช้หมัด
เรื่องที่เคยคุยกับเพลงที่เคยฟังยัง
พยายามพยายามอย่าใช้ปืนกับตำรวจ ถ้าไม่อยากจบภารกิจแค่นี้ อ่า รถหวานเย็นมารับแล้วเพื่อนๆ ไปเร็ว มึงขับยังไงวะ ไปครับ บางทีตังค์มันก็น้อยไปนะ โอ้โห รถมันก็ดีดีเกิน โอ้ยตายซิ เมาส์หันได้นี่หว่า มันก็ไม่หันแต่แรก เอาเรื่อง ไม่ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง โอ้ยยี่สิบนาทีแล้วฮะ โอเคยี่สิบนาทีแล้วนาย เราเราต้องรีบไปลงคลิปนะเว้ย เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน อย่าลืมไปติดตามชมของเราด้วยล่ะ ช่องของเราชื่อลองเล่นนะ โอเค สับตะไคร้ด้วยนะเพื่อน โอเค เจอกันแค่นี้เดี๋ยวเราไป save ก่อนแล้วกัน โอเค ไม่ว่ากันโอเค <laughs> ไปฮะ ไป save ของเรานะฮะ อย่าลืมครับ subscribe เพื่อดูตอนต่อไป เจอกันคลิปหน้า